ครับวันนี้ก็มาดูทางรถไฟครับ ผมที่จะไปเชียงของกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นพวกนาปังนะครับ บรรยากาศนาปัง จะเก็บเกี่ยวนาปังนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางรถไฟนะครับ ที่จะไปเชียงของ จากฝั่งนี้จะมาจากลำปางครับ จากเด่นชัย อีกไม่กี่ปีก็รถไฟจะผ่านแล้วครับ ฝั่งข้างหน้าโน้นจะเป็น ภูเขานางนอนนะครับผม เขานางนอนนะครับ ฝั่งนู้น ซูมใกล้ๆนะครับ บรรยากาศ ฝนตกก็จะมีหมอก คลุมไหล่เขานิดนึง บรรยากาศ ถือว่าดีครับ บรรยากาศช่วง แปดเก้าโมง อันนี้ก็เริ่มทำ มาแล้วครับ เส้นทางรถไฟขนส่งจาก เด่นชัยไปเชียงของ เจ็ดสองเจ็ดสามน่าจะได้ใช้แล้ว แต่ที่ว่า สวยที่สุดนี้ผมชอบตรง เขานางนอนครับ เวลาหมอกเล่นกับภูเขาสวยบรรยากาศสวยมาก จะซูมใกล้ๆเลยนะครับ เอาละครับ หมอกเริ่มจะคลุมภูเขาหมดแล้ว